แข็งแห้งทุกตัวอันนี้บ่ได้หนึ่งหนึ่งวันแล้วเบ้ได้หนึ่งมือแล้วพี่น้องแข็งแห้งบุมีตัวใดเป็นอย่างไรเนาะยังบุมีตัวตายใดเลยเห็นบ่มลูกไก่ก็แข็งแห้งพี่น้องเห็นไหมมีตัวตัวยังไงมีลาย สบายดีสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะพบมาพบกับข่อยอีกแล้วในซอง a n p คนมานองนะมุนี่ก็ขำๆแล้วเนาะหลังจากเลิกเวรแรงงานได้ยินเสียงเป็ดเสียงไก่ห้องแล้วเนาะพี่น้องมุนี่จะพาพี่น้องมาเบิ่งไก่เนาะมาเกือไก่น้อยยามแรงนี่ก็เป็นตู้ฟักไข่เดียวจะให้เบิ่งอย่างเดียวพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นตู้ฟักไข่เนาะสำหรับที่ประจำวัที่ข่อยเลียกเนาะแต่ว่าบ่าได้เหตดเองเนาะพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นมานีข้างในก็เป็นแบบนี้พี่น้องมีไข่เต็มเลยเนาะนี่จะเป็นไข่เป็ดตัวนี้ก็ไข่เป็ดส่วนทางลุมนี่จะเป็นไข่ไก่เนาะแต่ว่าถาดมันจะต่างกันถาดใหญ่ถาดน้อยพี่น้องตัวนี้ก็เป็นลูกเป็ดลูกไก่พี่น้องขี่บ้เบาะอันนี้ก็บบาหลายตัวเนาะทางไก่เป็ดเป็ดกระดิด้พี่น้องมีหลายตัวเลยเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจะเรือนสั้นนี่ลงหน่อยพี่น้องในเมืองเป็ดไก่น้อยมันหลายที่มันบวบสำหรับเป็ดไก่น้อยนี่ที่วอจากตู้นี่แม่แข็งแห้งทุกตัวเลยได้พี่น้อง ใน,นก็นเป็นเสียงสัญญาณเนาะเพราะว่าเขาไขประตูตูอยไรอะไรอากาศทางใน,นมันเปลี่ยนปแปลงเั้ยพี่นอ้องนี่เห็นบ่แข็งแห้งทุกตัวอันนี้บ่ได้หนึ่งหนึ่งวันแล้วบ่ได้หนึ่งมือแล้วพี่นอ้องแข็งแห้งบุมบิตัวใดเป็นอย่างไรเนาะยังบุมบิตัวตายเลยเห็นบ่กลูกไก่ก็แข็งแห้งพี่น้องเห็นบอก,ก,ก,บอก,บอกมีตัวตัวยังไงมีหลายคนบอกว่าบ่อบอ,อยากได้เป็ดที่อ่ ฟักตู้ลูกเป็ดที่ฟักจากตู้ฟักลูกไก่ที่ฟักจากตู้ฟักว่าบ่อกแขก็งแห้งเลี้ยงตายนานใหญ่ที่จริงแล้วคอยคิดว่ามันก็ขึ้นก็ว่าคนที่เลี้ยงคนที่ซื้อไปมันมักแบบเขามักแบบไหนหนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับคอยมันคอยคิดว่ามันบุกเกียวกันเน,ะนาะเห็นบ่แข็งแห้ทุกตัวเห็นบะสำหรับคอยแล้วคิดว่ามันเป็นน้ำแนวพันธุ์หรือว่ากรรมพันธุของเป็ดของไก่เนาะ บางทีอาจจะเป็นเลือดใกล้ซิดบอกอย่างประมาณนี้หรือว่าวิธีการเลี้ยงของเขาความอุปุนอาหารการดูแลเอาใจใส่สภาพอากาศอย่างประมาณนี้คอยคิดว่าที่จะเป็นปัญหาในการเลี้ยงลูกเป็นลูกไก่สำหรับคอยได้คอยคิดว่าบร่ได้เป็นย้อนตู้ดอกมีบางคนบอกว่าถ้าเกิดจากตู้แบบนี้บกแข็งแห้งเลี้ยงตายอย่างประมาณนี้พี่น้องเอาเฮ้ยเดี๋ยวเขาพิดเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนนึงจะเป็นตู้อีกหน่อยนึงเนาะรักไข่เป็ดทางนี้พี่น,น้องอือนี่อันนี้ก็โมลายมาไหนเนาะพี่น,น้องมีไข่เป็ดอยู่ประมาณร้อยปลายหน่วยเนาะอยู่ถึงสั้น,ส,นสั้นตัวนี้ก็มีตัวนี้ตัวน,นี้เนา,าเะไข่เป็ดร้อยปลายหน่วยเป็ดสำหรับไข่เป็ดเนี่ยก็เอ่อได้จากอา่าพอแม่พันธุ์เนาะที่คอยเลี้ยงเองเนาะลูกไก่ในนี่คือกัน เน่ค่อยบริซื้อไข่มาเนาะเขามาจากพอม่พันที่ค่อยเกลือแล้วก็เก็บไข่มาทุกมือทุกมือเนาะมาหฮมไว้แล้วก็มาทอดไว้เมือ่อมันได้จํานวนตามที่ค่อยต้องการเนาะคือแบบสามสี่มือค่อยจะเอาเข่าเสื้นหนึงพี่น้องส่วนนี้ก็แเบิลูกไก่เนาะที่ค่อยพ่อเองนี่เห็นบ่มคำคำ,คำแบบนี้อาหารก็เบิดแล้วเนาะอันนี้ก็คื้อกันเยใด้พี่น้องดูปเป็นก้น แข็งแห้งหมดทุกตัวเลยพี่น,น้องอันนี้ก็แมนอันนี้อีกครับพี่น้องเนาะนส่วนนี้ก็จะเป็นลูกเป็ดลูกไก่เนาะพี่น้องนี่นอนกองกันแบบนี้เลยทางนี้ก็แมนเนาะอันนี้ก็แมน,นนนกแมนเป็ดคิดว่าพวกที่บอออกจากตู้นั่นเนาะคอยจะเอามาอนุบาลอยู่ในคอกที่มันวางเนี่ยเพราะว่าอันนี้แมน อ่างซีมังอ่างปูนนี่มันคอยใส่สลหรับอนุบาลลูกไก่ลูกไก,ลลก,ไกล่ลูกเป็ดใส่หินดี่ใส่แบบนี้ก็คือเวลาเขา,าเวลาที่คอยใต้ดอกไฟใส่แบบนี้เนาะเพื่อสร้างความอบอุ่นนี่มันจะเก็บหรือว่ารักษาอุณหภูมิได้ดีจะให้มันอบอุ่นอยู่ทางในเนาะแล้วก็สามารถการฝนกันลมได้เนาะแบบนี้ไอ้ฝนไอ้ลมก็บวกเขาพี่น้องแล้วก็พวกแมงไหมพวกยุง,พว,งพวกอย่างจะบุ่มีได้พี่น้องมาต่อเนี่ยเพราะมันสว่างตลอด ลราสำหรับอาหารจะคือคอยให้ให้ให้กินตลอดสีส่ชั่วโมงเลยนะคือ,อยังกลางคืนมืดๆม,มาแบบนี้คอยก็ใส้ไฟให้นะแล้วก็ใส่อาหารให้เต็มใส่หน้าให้เต็มให้มันกินตลอดสีส่ชั่วโมงเลยเพื่อใหออ้การจะได้ตัวของไก่น้อยมันดีเนาะโครงสร้างมันดีเวลาที่เขาเอา,เอ,าออกจากบอลอนุบาลไปเลี้ยงคุณเพื่อแล้วก็ใส่อาหารลดต้นทุนแบบนี้มันเนใ่้ไก่ของเขานี่มันใหญ่ไว้ได้พี่น้องเดี๋ยวเรามาเกลี่ยไก่กัน พี่น้องเทา,าให้อาหารไก่น้ำกันเนาะเบิ่งว่ามันหิวแล้วมาไก่น่อยนี่ไกลอย่างนี้ตัวต้ดตุต้ยเลยชนะ่างเอามาอันนี้ก็ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์เนาะเขาจะเอาไปเลี้ยงขุนจะใส่อาหารลดตันพื้นแล้วเนาะ <c oughs> แล้วก็สำหรับอาหารที่คอยใส่เกลือเนี่ตัวนี้นอะนเป็นอาหารสำเร็จรูปเลยไม่ได้ผสมอนะไรเนาะอันนี้มันมีโปรตีน21% บรุษชาวเอสเเซนตอเล่งการจะเดิเ่มโตนะพี่น้องแล้วนี่คือมันส่วนส่วนที่เราเห็นตัวนี้แมนมันบนบสมบ,บุรณรนะพี่น้อง นี่มันเป็นรุ่นเดียวกันกับใครที่คอยเอาไปคุณพี่ให้่พี่น้องในเบื้องในคลิปก่อนหน้านี้เนาะทางว่าพี่น้องคนไหนที่บุได้ยังบุได้เบื้องก็สามารถเลื่อนเบื้องเลยเนาะไก่รุ่นเดียวกันกับมันนี่ประมาณสามสี่ร้อยตัวเนาะนี่มันตัวเดียวนี่ที่เป็นแบบนี้แต่ว่าก็อีตัวมันเนาะบุอยากขามันตั้งแต่น้อยๆคนแหละมันเป็นแบบนี้ก็เลยเลี้ยงมันไว้เนาะแบบอ่าขามันก็เป็นแบบนี้เป็นเป็นรอยเป็นเปียกแบบนี้แบบ อคอยเอามาเลี้ยงกับไก่น้อยแบบมี่ตลอดเนาะคือาทหลังจากที่เอาพวกไก่น้อยแบบมี่ไปเลี้ยงคุณแล้วก็เอามันปล่อยเอามันนี่ปล่อยใส่ก่น้อยรุ่นต่อไปตอนะเนาะปล่อยมันก็ตุ้ยดีเนาะกินอาหารดีพนะี่เนาะเดี๋ยวเขามาเกลือเดี๋ยว่อยจะเกลือคอกเขาต่อไปแล้วเนาะเอาเบนนิน้ำกัน ไกมันกินมบนนี่เนาะอะรเลยมันอิ่มมันก็ไปมันอยากมันก็กลับมากินนี่ควาจะทำให้มันกินบบนี่จนบัดคืนมาแหละจนห้อนมือเริเศร้าห้องมือเมศร้ามาอาหารมดค่อยก็ให้อีกจะให้มันกินแบบนี้เนาะคือเห็ดแหยลูกไก่เพราะมันโครงส้่งมันใหญ่หรือ่มันใหญ่ไวเนาะนอกจากอแมวพันไก่มันจะเป็นส่วนสําคัญสําหรับการเจินเติบโตแล้วก็คือยังมีอาหารนี่แหละที่เป็นส่วนสําคัญอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องถึงว่า อาหารเขาจะดีปันไดแต่ว่าขาไก่เขามันเป็นเนียนน้อยอย่างเช่นไก่แจ้แบบนี้เขามาคุณอาหารดีปันไดมันกระโบยใหญ่แต่ว่าถ้าเขาเป็น,กนไก่เนียนใหญ่ปันไดเพราะว่าแม่ใหญ่เลย้าลูกมันเกิดมาแล้วเขามาเลี้ยงอาหารบมดถึงมือเกลือมือบุกเกลือแบบนี้เพ่ใจไหนมันกระใหญ่ซรามันกระโบยใหญ่พี่น้องพี่น้องมันกระเนื้อสดได้พี่น้องมาเบิึงข้อนี้ข้อนี้กะกำลังกินนี่เนาะพี่น้อง ข้านี้แมนแล้วข้างนี่เป็น,น,นเป็ดลูกเป็ดนี่ก็ออกมาจากตู้ฟักไข่นี่คือกันพี่น้องแมนไ่ได้ให้แม่ผักฟักเองเนาะแต่ว่าก็จะมีบางเชื้อที่ให้แม่ฟักนี่เนาะแต่ว่าส่วนหลายออกมาจากตู้นี่เ่อสำหรับลูกเป็ดลูกไก่ของ่คยพี่น้องแค่ให้ทุกตัวบุ๊ก บุมีตัวไหนมีปัญหามีโอกาสน่อยเนาะที่จะมีปัญหาแบบตัวนี้ตัวนี้กับบุ้งว่าเป็นย่อนตู้หรือเป็นย่อนจังไนครับในไกลสามสี่ร้อยตัวที่ค่อยเอาไปเลี้ยงเป็นไก่เนื้อเป็นไก่ขุนแล้วครับก็มีแต่มีแต่มันตัวเดียวที่เป็นนะพี่น้องแต่นั้นก็เป็นแบบนี้ว่าแข็งแห้งทุกตัวเนาะบี้มีปัญหาอย่างเอาพี่น้องทุกคนเข้าใจหลายๆเด้อสำหรับ ท,ที่ติดตามมั้งครับสมทางว่าพี่น้องท,าท่านไหนที่มักในการ,กรเกษตรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบนี้เลี้ยงครูเลี้ยงปลาชีวิตแบบคนสนบทเนาะก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคอยได้เห็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบใจ